พอมาถึงมุมนี้ก็จะเป็นมุมทิวลิปนะคะ ดอกมันใหญ่มากเลย
사진 좀 찍어주시죠. 사진을 못 찍어가지고 친구가.
สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวอ่ะ วันนี้มาเที่ยวนะเขาเรียกว่าภูเขาอาซาเลียนะคะ เป็นทุ่งอาซาเลียทั้งหมดเลยที่นี่ มีชื่อเสียงชื่อภูเขาอาลีซันค่ะนะคะอยู่ที่เมือง군포นะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่สามารถจะเข้าไปด้านในได้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าหน้าที่ก็กั้นทั้งหมดเลย เนื่องจากว่ามันเป็นศูนย์รวมนะคะ ศูนย์รวมของเขาเรียกว่าชมดอกไม้ในเทศกาลอาซาเลียนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพานะคะเที่ยวเท่าที่เที่ยวได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่ามันไม่เกิดปัญหาเรื่องของโควิดนะคะ บรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ชมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพเก่าที่เขาถ่ายไว้ให้เราชม เนี่ยสวยมากเลยนะคะ เป็นทุ่งเลยล่ะค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่ชมนะคะ ก็คือดอกอาซาเลียที่ใหญ่ที่สุด และก็มีชื่อเสียงที่สุดนะคะ ที่นี่เนื่องจากว่าปีนี้นะคะ เรื่องของโควิดนะเขาไม่ได้เปิดให้นะคะ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ามาชมแบบไม่สามารถที่เดินเข้าไปในทุ่งได้ค่ะ นะคะจะอยู่ด้านเขาเรียกว่าด้านนอกนะคะ ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าชุรีซาลนะคะ อยู่ที่อำเภอ군포ค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเขาเรียกว่าชมวิวนะคะ หลายคนมาก็รู้สึกผิดหวังมากเลย นะ ที่นี่ก็เป็นจุดชมดอกอาซาเลียนะคะ จัดเทศกาลชมอาซาเลีย ก็ที่นี่จะมีชื่อเสียงมาก นะคะ เป็นภูเขาชุรีซาลนะคะ อยู่ในอำเภอของ군포ค่ะ แล้วก็เล็กก็ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะเปิดวันที่ยี่สิบสี่ พอมาจริงๆค่ะ ผลปรากฏว่าปิดนะคะ ไม่อนุญาตค่ะ นี่แหละค่ะ ทุ่งอาซาเลียของจริงนะคะ ยาวไปถึงโน่นด้านบนเลยค่ะ เป็นทั้งภูเขาเลยนะคะ มีชื่อเสียงมากค่ะ นะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะ เจ้าหน้าที่ก็กั้นอะไรเข้าไม่ได้ ปกติเราเราจะเดินเข้าไปใน ทุ่งนะคะ ท่ามกลางดอกไม้นะคะ นั่นก็คือแบบ ปีนี้เสียดายมากๆนะคะ สวยมากค่ะ เป็นทุ่ง ทุกปีเขาจะมีนะคะ เขาจะมีงานเขาภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอาซาเลียจุกแจ หรือว่าอาซาเลีย festival นะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นลาน entertain เห็นไหมคะ เขาจะมีการละเล่น ถ้าสมมติว่ามันไม่ เขาเรียกว่า อยู่ในช่วงปกตินะคะ ก็จะได้เที่ยวกันแบบสนุกสนานมากเลย นะคือปิดหมดค่ะ ได้ได้เขาเรียกว่าได้แต่ชมด้านนอกนะคะ เป็นทุ่งอาซาเลียค่ะ เป็นทั้งเขานะคะ ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ ยิ่งยิ่งไปยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งสูง ยิ่งเดินไอ้นี่มาก เป็นทุ่งเลยนะคะ นี่แหละอาซาเลียของแท้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีทางบันไดเดินขึ้นไปเนาะ นี่เจ้าหน้าที่เขากั้นไว้เห็นไหมคะ มีป้ายกั้นไว้ด้านบน เราก็ต้องทำตามกฎค่ะ สวยมากค่ะ พอมาฝั่งนี้นะคะ ก็อาจจะมีใบแซมเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ยาวไปทั้งเขาเลยนะคะ ดูสิมันน่าหลงไหลขนาดไหนสีมันสวยมาก ก็ยังบานไม่หมดนะคะ ตุ่มๆก็ยังเหลืออยู่ พอมาถึงมุมนี้ก็จะเป็นมุมทิวลิปนะคะ ดอกมันใหญ่มากเลย
사진을 못 찍어가지고 친구가
สวยมากค่ะ เนี่ยดอกสีนี้เล็กชอบชอบนะ ดอกมันใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ก้านยาวๆ ปลูกบนเชิงเขาอะนะคะ สวยจริงๆเลย นี่ก็ทุ่งสวยมากนะ ยิ่งมองยิ่งไกลยิ่งสวยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมทิวลิปค่ะ เป็นทั้งเวิ้งเลยนะคะ สวยจริงๆเลย ข้างล่างก็จะเป็นสวนสาธารณะน่าเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่ธรรมดา สวยต่างหากค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
여기서 사진 찍으려면은 아마 줄 섰을 거야. 그러니까. 엄청 예뻤겠다 여기.
ถึงจุดมุมนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะคะ คือกว้างมากนะคะ แล้วก็ใหญ่มาก แล้วก็มีชื่อเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะทีเดียวค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาทำหน้าผาน้ำตกนะคะเป็นทางขึ้นด้านบนนี่ก็จะเป็นของอาซาเลียทั้งหมดเลยค่ะ ที่นี่แหละค่ะเมือง 군포 นะคะนี่ภูภูเขาชุรีซาลนะคะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการเทศกาลชมอาซาเลียนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินแล้วก็ชอบสีสันนะคะในเทศกาลนี้ นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ